สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกสโมสรนิรนามขยับคว้าแม็กอาร์ตี้ร่วมทัพซัมเมอร์นี้ทีมไหนกันนะล่าสุดนะครับมีรายงานว่ามี1ทีมดังยังไม่เปิดเผยชื่อนะครับและเป็นสโมสรจากพรีเมียร์ลีกนะครับที่ได้เล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าด้วยที่ขยับเข้าใกล้ความสนใจในการคว้าตัวเจมส์แม็กอาร์ตี้กองกลางวัย 22 ปีของแมนซิตี้อย่างจริงจังเข้ามานอกจากนี้นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับก็ยังเฝ้าติดตามสถานการณ์ของนักเตะอย่างใกล้ชิดเช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของเจมส์แม็กอาร์ตี้มาดูเจมส์แม็กอาร์ตี้อีกหนึ่งข่าวนะครับแม็กอาร์ตี้ปฏิเสธย้ายเล่นต่างแดนขอโฟกัสแค่ทีมในอังกฤษเท่านั้นเจมส์แม็กอาร์ตี้ได้ปฏิเสธข้อเสนอจากหลายสโมสรในยุโรปรวมถึงแฟรงก์เฟิร์ตดอร์ทมุนด์และเลเวอร์คูเซนนะครับรวมไปถึงทีมในกันโซเซเรียอาด้วยนะครับโดยเจ้าตัวตัดสินใจว่าต้องการที่จะค้าแข้งต่อในประเทศอังกฤษเท่านั้นโดยเชื่อว่าเป็นเส้นทางที่เหมาะสมในการพัฒนาและโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอขณะนี้ก็มีหลายสโมสรในอังกฤษที่กำลังจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะฟอเรสต์เนี่ยกำลังดูอยู่ตลอดเวลานะครับในดีลของเจมส์แม็กอาร์ตี้ ข่าวต่อมาสื่อสเปนเชื่อมาดริดอยากได้โรดรี้ต้องจ่ายไม่ต่ำกว่า100ล้านยูโรตามรายงานจากสื่อของสเปนบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับตัดสินใจเดินหน้าคว้าโรดรี้กองกลางตัวหลักของแมนซิตี้แบบเร่งด่วนภายใต้ตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้แม้พวกเขาจะต้องจ่ายในราคาไม่น้อยกว่า100ล้านยูโรก็ตามในขณะเดียวกันนะครับแมนซิตี้ก็เร่งต่อสัญญาใหม่กับโรดี้หลังจากข่าวที่เรอัลมาดริดนะครับพยายามที่จะหาทางคว้าตัวโรดี้มาเสริมทัพนะครับรายงานล่าสุดนะครับบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยกำลังเร่งดำเนินการต่อสัญญากับโรดี้ให้ได้เร็วที่สุดพร้อมเพิ่มค่าเหนื่อยหลัก 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แม้จะเหลือสัญญาถึงปี 2027 ตามรายงานของมุนโดเดโปร์ติโวนะครับหลังมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเรอัลมาดริดนะครับกำลังพยายามหาทางดึงตัวโรดี้กลับไปค้าแข้งที่สเปน นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของโรดี้กองกลางจอมทัพของเราที่ตอนนี้ยังบาดเจ็บอยู่มาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้เรือยังไม่ท้อหาแบ็คขวาคนใหม่เลิกตื้อเมนโตเพราะเลือกต่อสัญญานิว แมนซิตี้นะครับยังไม่ล้มเลิกในการพยายามค้นหาตัวแทนของไคลวอลเกอร์ในตำแหน่งแบ็คขวาแม้จะถอนตัวจากดีนติโนริฟาเมนโตหลังรู้ว่านักเตะเตรียมต่อสัญญากับนิวคาสเซิลและได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วยนะครับรายงานจากเดอะไทม์นะครับระบุว่าแมนซิตี้เนี่ยไม่พร้อมจะจ่ายในค่าตัวระดับสูงเช่นนั้นริฟาเมนโตเองนะครับเมื่อรู้ว่าเจ้าตัวตัดสินใจอยู่กับสาริกาดงต่อจึงตัดสินใจเบนเป้าหมายใหม่ สถานการณ์ปัจจุบันของเรือใบสีฟ้านะครับ ตอนนี้มีเพียงริโก้ลูอิสนะครับ รวมไปถึงมาจูดนูเนสนะครับที่เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาได้นะครับ แต่ว่าเล่นได้เฉพาะกิจเท่านั้นครับ ไม่ใช่ตำแหน่งธรรมชาติของทั้งสองตัว จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าริโก้ลูอิสนะครับตำแหน่งธรรมชาติของเขาเลยจริงๆเนี่ยก็คือแบ็คขวา แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้เห็นเขาลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเมื่อเขาขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะไม่ลงมาเลยนะครับ เป็นแบ็คขวายังไงก่อน อ่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวใน EP นี้คิดเห็นกันอย่างไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับ ใน EP นี้นะครับก็มีข่าวของโรดี้ของแม็กอาร์ตี้รวมไปถึงข่าวของทางด้านลิฟาเมนโตแบ็คขวานะครับ ก็นี่นะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยแมนซิตี้จะลงเอยแบบไหนเอาละครับสำหรับข่าวใน EP นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ